สวัสดีครับพี่น้องครับ จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปเนาะ คลิป เป็นคลิปเซอร์ไพรส์ โล่ 100,000 ซับสไครบ์ ของทาง YouTube ช่อง น้องเบียร์ลำเพลิน Official นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องครับ ก็เป็นคลิปที่ เป็นคลิปคอนเทนต์เซอร์ไพรส์เนาะ หลายคนหลายท่านก็จะฮู้แล้วละ แต่ว่าเฮาก็เพิ่มการดีดสีตีไข่เข้าไป คือจั่งบอสโจว่านะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความบันเทิง สนุกสนาน แม่นบ่ล่ะนะครับ คือการถ้าเฮาบ่มีการดีดสีตีเป่า หรือดีดสีตีไข่นะ ตามที่บอสโจลาวเว้านะครับ เพื่อความบันเทิงเข้าไป มันก็ส่ำกินข้าวกับน้ำเปล่าแม่นบ่นะครับ มันก็บ่มีกับ มันก็ไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ พริกน้ำปลานะ ความเผ็ด ความหวาน ความเค็มเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันรสชาติอร่อย การชมคลิปเหมือนกันนะครับ พี่น้องครับ กะแสดงความยินดีและก็ดีใจเนาะนะครับ ก่อนอันนี้ก็เป็นของป๋อมแปมนะครับ ป๋อมแปม แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นของน้องเบียร์ สิเป็นผู้ใดอีกนะ ก็คอยติดตามกัน มีอีกบ่ ยังอยู่หรือไม่ อันนี้ผมก็บ่ทราบนะครับ ถ้าเบิ่งจากทางช่องใหญ่ช่องหลักนะครับ เบิ่งจากทางบอสโจนะครับ ผมไม่ใช่คนร่วมคบคิดนะ ผมอยู่บ้าน <laughs> ผมยังไม่ได้ไปนะทุกคน ไม่ได้นะ จะบอกว่าผมเป็นคน <laughs> มี FC บอกว่า เจ้านั่นละเป็นคนแนะนำแผนคบคิด มันไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะ นะครับ ไม่เกี่ยวนะ ผมมีเงิน 5 บาท คือว่ามาลัยพี่คำมอดหาย 10,000 กว่าบาท ไม่เกี่ยวกับผมนะครับผม ผมอยู่พี้นะ ผมไม่ได้อยู่ในงานนะครับ ผมยังไม่ได้ไป <laughs> เอาพี่น้องกะ หลังจากที่ได้รับชมรับฟังกันไป ผมหัวเราะได้เนี่ยนะครับ หัวเราะจนน้ำตาไหล นี่แหละความคนเฮาครับ อยู่กับความสุข ผมบอกพี่น้องแล้ว มาตุ้มมาโฮมกันเนี่ยนะครับ ไผสิไปดราม่าก็ซ่างเพิ่น บางคนเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จบเด้ ผมไปอ่านดูคอมเมนต์ <laughs> คืออันนี้ก็ถือว่าเล่นแรงนะ กับบาสเนาะนะครับ อาจารย์บาสแล้วก็น้องเบียร์นะครับ อาจารย์บาสนี่เพิ่นบ่ฮู้เลยเด้ เห็นบ่ล่ะ เพิ่นคือแบบบ่ค่อยสุงสิงกับไผ เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นน่ะ แล้วทีนี้เพิ่นมาเจอ อุ้ย ยืนยันขาแข็งแบบ โอ้ย ข้อยบ่ได้เฮ็ด ข้อยบ่เคยเป็นจั่งซั้น โอ้ย ขนพระมาจักองค์ก็ได้พุ้นเด้ ลาวว่า <laughs> ที่ว่าน้องเบียร์เพิ่นฉลาดเนี่ย ช่วงท้ายๆ เนี่ยเพิ่นพอฮู้ เพิ่นอ่านออก นิดเดียว แค่ปิ๊ดเดียว น้องเบียร์ก็เกือบร้องไห้นะ นะครับ โอ้ เล่นใหญ่ เล่นใหญ่เหมือนกัน จนพ่อแม่พี่น้องทนเบิ่งคลิปจบบ่ไหวอ่ะ จนพิมพ์เข้ามา อุ้ย บอส อย่างเงี้ย โอ้ย พี่คำมอดหาเอาใหม่ได้นะ คนแบบนี้ไม่น่ามีในองค์กร นี่ยังหนอนบ่อนไส้พวนแล้ว มัน โอ้ย เบิ่งคลิปบ่จบ ไปเบิ่งใหม่ <laughs> นะครับ บ่ว่ากันนะครับ มันก็คือนี่แหละ เพื่อแต่สมมุติเฮ็ดให้เอฟซีมันเข้าใจอะนะครับ เพิ่นก็สิเบิ่ง เบิ่งให้มันจบ พี่น้องก็ไปเบิ่งใหม่ <laughs> ผมยังอยากหัวอยู่คอมเมนต์บางอันน่ะ แล้วก็หลังจากที่คลิปมันจบไปเนาะ พี่มหาลาวก็ได้สัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ ปลื้มนะครับ น้องเบียร์มันก็ปลื้มใจแหละครับ เนาะ แล้วก็เว้าถึงนะครับ ในใจจริงเพิ่นเนี่ย ก่อนที่อาจารย์อำนวยกดขอนะครับ คือมันต้องกดขอนะทุกคนนะครับ มันจะขึ้นให้นะครับ ระบบทางยูทูบเพิ่น เพิ่นสิขึ้นให้ว่า คุณสมบัติของช่องท่านเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้นะฮะ โล่นะครับ โล่เงิน โล่ทอง โล่เพชร แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ยอดซับสไครบ์นะฮะ บัดนี้ เขาจะขึ้นบอกปุ๊บ เฮาก็สิเป็นคนยืนยันนะครับ ซึ่งลำเพลินออฟฟิเชียลเนี่ยนะครับ กะสิมีช่องแม่ก็คือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นั่นก็คือช่องแม่นะครับ เพิ่นสิเป็นคนยืนยันให้นะครับ ยืนยันปุ๊บแล้วก็ส่งไปนะครับ กรอกที่อยู่กรอกหยังนะครับ ส่งไปปุ๊บมันก็ต้องยืนยันคือการขอไงนะครับ คือการขอเขาเรียกว่าขอรับปุ๊บแล้วก็กรอกโค้ดอะไรต่างๆนะครับ บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ ส่งมาจากลายเซ็นเนี่ย ลายเซ็นของผู้อำนวยการเลยนะครับ เจ้าของยูทูบนะครับ อินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซีย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเปลี่ยนละบ่ อันนี้ผมบ่แน่ใจนะครับ เพิ่นสิรับผิดชอบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือเฮาอยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นของผมนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ มันมีซองมันอยู่นะครับ เก็บไว้อยู่ นี่ของผมนะครับ นี่นะครับ นี่ของผมเห็นไหมทุกคน นี่เห็นไหมครับ มีลายเซ็นพ่อโจครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่นะครับ เนี่ยแหละครับ เพิ่นส่งมาแล้วกะส่งมาตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาส่งมาให้ไทยเฮาเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ารับผิดชอบตรงนี้ น้องเบียร์ก็บอกแล้วครับว่า ในใจอ่ะ บ่อยากได้เลยทีแรก เพราะว่าเจ้าของบ้านบ่มี คือตอนนี้รื้อบ้านออกแล้ว เหลือแต่ที่เปล่า เหลือที่เปล่า ยังไม่ได้สร้างบ้าน ยังเก็บเงิน กำลังจะสร้างบ้านอยู่ แล้วบ่มีหม่องไว้นะครับ มันก็เปรียบดังใบปริญญาใบหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าก็อยากเอาไปไว้ติดฝาบ้าน มันก็เหมือนการเชิดชูเกียรตินะทุกคนนะครับ มันคือการเชิดชูเกียรติ เพิ่นก็อยากเอาไว้หม่องดีๆ หม่องงามๆ แต่ว่าตอนนี้น้องเบียร์เนี่ยบ่มีบ้าน มีแต่ที่นะครับ ก็เลยแบบ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเจ้าของจั่งสิมีหม่องไว้นะครับ มันเซนซิทีฟเลยพี่น้องครับ ถ้าทุกคนไม่เคยอยู่ในจุดๆนั้นนะครับ เรื่องแบบนี้ก็คือแบบ เป็นกำลังใจนะครับ ผมก็บ่รู้จักคือกันว่าสิว่าจั่งใด ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องเบียร์นะครับ กับจารย์บาสนะครับเนาะ แล้วก็ ประโยคนึงที่น้องเบียร์ได้เว้านะครับ หลังจากได้รับโล่โดยการเซอร์ไพรส์ของบอสโจนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นคือขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋ง FC นะครับ ถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กะบ่สามารถที่จะก้าวมาถึงจุดๆ นี้ได้นะครับ แล้วก็พ่อกานต์ชัยนะครับ ทีมผู้บริหาร บอสโจนะครับ พ่อกานต์ชัยเนี่ยเป็นคนที่ฉุดดึงนะครับน้องเบียร์ขึ้นมานะครับ เคยมีความรู้สึกท้อในหลายๆ ครั้ง ก็ได้พ่อกานต์ชัย เพราะว่าถ้าพี่น้องสังเกตเนาะ น้องเบียร์เนี่ยสิถ่ายคลิปนำพ่อกานต์ชัย เว้าหยอกเว้าหัวกัน พ่อกานต์ชัยเนี่ย ลาวเว้าเป็นคนแบบฟึก บางพี่น้องว่า โอ้ย ลาวเว้าเป็นคนจังซั่นจังซี่ ลาวเว้าบ่ม่วน ลาวจังซี่ แต่นะครับ พ่อกานต์ชัยจริงใจเด้ ลาวจริงใจเด้ครับ นะครับ เห็นบ่ ลาวด่า เรียกว่าด่าแบบติดตลกอะนะ ถ้าไผบ่ฮู้จักเนี่ย โอ้ย ซีเรียส แย่เลยนะครับ ลาวด่าให้น้องเบียร์ อีนั่นอีนี่นะครับ ว่าไปนะครับ เป็นคำแบบภาษาลาวตั้งแต่ใดแต่ไร แต่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ลาวแนะนำดีแฮง นี่ถ่ายจังซั่นจังซี่ มึงนั่นจังซี่จังซี่ โอ้ นี่แหละครับจริงใจ ภาษาทหารก็แนวนี้แหละครับ ถ้าเรียกว่า ถ้าเว้ากันแบบคุณ ผมเนี่ย นี่คือน่ากลัวนะครับ สำหรับทหารนี่คือน่ากลัวนะ คุณกับผมเนี่ย ถ้าพูดแบบตรงๆ มึงนั่นนี่ นี่คือพี่น้องกัน นี่คือความฮักมั่นแก่นเลยแหละนะครับ พี่น้องไม่ทิ้งกัน นี่คือกันครับ นะครับ แล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ FC พ่อโจ นี่น้องอุ๋งอิ๋ง ไม่มีน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ไม่สามารถที่จะมาได้ถึงจุดๆ นี้ได้นะครับ พี่น้องเข้าใจกันโลดกับคำว่า น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย แม่นบ่ ก็ใช่ไงนะครับ ถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ไม่มี 100,000 ซับมา ณ จุดนี้ ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่าง คือองค์ประกอบให้เป็นหนึ่งเดียว นี่คือคำจากปากของน้องเบียร์นะครับ โอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ยินดีนะครับ ก้าวต่อไปนะพี่น้องเนาะ ทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับผู้ใดยังเดินทางอยู่ก็ยังมีอยู่แหละ ผมว่ายังติดอยู่บนท้องถนนอยู่เลยตอนนี้ ก็ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องทีมงานขอบตาดำ และกะตอนนี้นะครับ เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ของพระเอกวัดศิวดลนะครับ ไปเชียร์ ไปคอมเมนต์ ไปแชร์กันได้ เปิดใส่เทศกาลสงกรานต์นะครับ ยู้ใส่เพลงที่แม่นนะครับ ยู้ใส่แล้วเปิดตะข่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วครับ เนาะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เป็นกำลังใจกันนะครับ ขอให้พี่น้องรวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ